เจอผ้าเนื้อยีนแล้วก็เนื้อแข็งด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นร้านซักรีดแล้วก็ลูกค้าซักมาเอง ลูกค้าอาจจะผึ่งแดดนานเกินไป ทำให้ผ้าชนิดนี้แข็งแล้วก็รีดยากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าไม่มีเตารีดอุตสาหกรรม ให้เราใช้วิธีการฉีดพรมน้ำไปให้ทั่วก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะรีด มันจะได้รีดง่ายๆค่ะ แต่ของมินเนี่ยในกรณีนี้ของมินจะมีเตารีดอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นมันก็เบาแรงมินไปได้เยอะค่ะ มินก็ใช้เป็นระบบไอน้ำช่วยนั่นเองค่ะ เวลารีดรีดจากด้านคอก่อนค่ะ แล้วก็รีดในสาบกระดุมด้านในของเสื้อค่ะ เห็นกระดุมไหมกระดุมรอยแบบนี้แน่นอนเราต้องรีดสาบด้านในก่อน เพื่อจะทำให้ในช่วงรอยช่วงร่องของกระดุมเขาจะเนียบขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เราค่อยมาเก็บด้านนอกทีหลังค่ะ ทีนี้ลูกเล่นของมันก็มีอีก นอกจากเนื้อจะแข็งแล้วแขนยังเป็นแขนตุ๊กตาอีก ก็สอดแขนเข้าไปแบบนี้ ใช้สอดใช้ช่วงปลายสอดเข้าไปที่โต๊ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดเลยค่ะ ใช้น้ำยารีดผ้าเรียบก็ได้ ใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบก็ได้ แต่ถ้าใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ยจะช่วยทำให้ผ้าเนี่ยเขาเรียบง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ในกรณีนี้ในคลิปนี้มินจะใช้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เพื่อเทียบให้ดูว่ามันรีดเรียบเหมือนกันแต่ว่าความเร็วมันต่างกันค่ะ วิธีการจับเสื้อมินจะสอดเข้าไปด้านในสังเกตมือมินไหมคะ มินจะอยู่ด้านในและค่อยๆพยุงเสื้อค่ะ แล้วก็หมุนไปจะทำให้เราจับเสื้อได้ง่าย แล้วก็รีดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้เลย เมื่อรีดในช่วงปลายแขนเสร็จเรียบร้อยก็สอดแล้วก็ดึงไปให้สุดโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็มารีดในช่วงโคนแขน โคนแขนเนี่ยเขาก็จะมีจีบให้ เราก็ต้องมาเน้นจีบด้วย แล้วก็เน้นตะเข็บช่วงรอยต่อระหว่างลำตัวกับแขนเสื้อนั่นเองค่ะ เราก็ต้องกดด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตะเข็บอะค่ะ มันจะได้เนี้ยบไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็จัดระเบียบแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบ แล้วก็เริ่มไล่รีดตั้งแต่ขอบอย่างนี้ขึ้นมาเลยตะแคงเตารีดได้นะคะ ค่อยๆจับค่ะ อันไหนแล้วยังไม่เรียบขยับจนกว่าจะเรียบ แล้วก็ให้มันเข้ามุมเข้าล็อกกับโต๊ะ และเราค่อยรีดนะคะ นี่รีดแบบนี้มืออีกหนึ่งด้านรีดอีกมืออีกหนึ่งด้านค่อยพยุงผ้านั่นเองค่ะ ทำแบบนี้เลยนะ ตามที่มินได้บอกไปเลยค่ะ เมื่อเสร็จตรงช่วงแขนเสื้อเรียบร้อยแล้วต่อมาก็มารีดในช่วงหัวไหล่นั่นเองค่ะ ดึงขึ้นมาที่ปลายโต๊ะค่ะ แล้วก็รีดช่วงหัวไหล่หมุนให้รอบเลยค่ะ ให้เราคิดเสียว่า ถ้าโต๊ะใหญ่มันเข้าซอกไหนไม่ได้ เราใช้โต๊ะเล็กช่วยซอยของซอกซอยของผ้าไปเลยค่ะ นี่รีดช่วงหัวไหล่ด้านบนค่ะ ก็รีดแบบนี้ไปเลย ดึงขึ้นบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้แหละค่ะ ไหนๆเราก็วนบนนี้แล้วก็รีดซะให้จบบนนี้เลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องดึงโต๊ะเข้าดึงโต๊ะออกนั่นเองค่ะ นี่ค่อยๆวนรีดแบบนี้ไป ตรงไหนยังไม่ถึงก็ค่อยๆวนไปให้ถึงค่ะ ขยับไปจนกว่าผ้าจะเรียบค่ะ ต่อมาเมื่อเราเสร็จขั้นตอนที่รีดในช่วงหัวไหล่ช่วงแขนเสร็จเรียบร้อยก็มารีดในช่วงแผ่นอกนั่นเองค่ะ ดึงเข้าไปที่หัวโต๊ะแบบนี้ค่ะ เฉียงแบบนี้นะ มันจะเข้ามุมโต๊ะได้พอดีค่ะ แล้วก็รีด ส่วนใหญ่มินจะใช้เป็นไอน้ำรีดนะคะ เพราะผ้าชนิดนี้แข็งมาก สำหรับคนที่ไม่มีเตารีดไอน้ำตามที่มินได้บอกไปค่ะ ให้ฉีดพรมน้ำไปเลยค่ะ ฉีดพรมน้ำให้หมาดๆนะคะ พักเอาไว้เลยค่ะ มันจะทำให้ใยผ้าคลายตัว อันนี้คือเทคนิคสำหรับคนที่ไม่ได้มีเตารีดหนักๆ หรือว่าเตารีดอุตสาหกรรมแบบที่มินมีเนาะ อันนี้คือวิธีการนะคะ เนี่ยพักพอท้ายคลิปวิดีโอมินก็จะใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบ ถ้าเกิดสเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนรีดง่ายขึ้น ใช้เวลาที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะเนาะ ก็ลองลองปรับดูว่าใช้แบบไหนได้ คือเราจะสามารถใช้น้ำยารีดผ้าเรียบก็ได้ หรือใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกของเราค่ะ แต่อันเนี้ยมินก็เทียบให้ดู แต่ส่วนใหญ่อะร้านของมินถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อชนิดนี้มินจะใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ เพราะว่ามันเรียบง่าย แล้วก็มันทำให้อยู่ทรงง่ายขึ้น และรีดแล้วมันก็ไม่ค่อยคืนตัวค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาเราด้วยค่ะ สิ่งสำคัญที่มินได้ทำใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบนะคะ นี่มินก็รีดแบบนี้ไปเลยค่ะ ช่วงกระเป๋าก็เปิดปากกระเป๋าแล้วก็รีดในช่วงท้าย ในช่วงด้านใต้ปากกระเป๋าก่อนค่ะ แล้วค่อยรีด รีดตัวที่เป็นฝาปิดกระเป๋าของเสื้อนั่นเองค่ะ เห็นไหมรีดแบบนี้เลย มันจะได้เรียบทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนั่นเองค่ะ ใครมีเสื้อผ้าแข็งๆแบบนี้ ลองทำตามที่มินได้แนะนำดูนะคะว่าจะรีดง่ายขึ้นไหมนะคะ อันนี้สำหรับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปพร้อมส่งลูกค้าแล้วค่ะ แม่ๆลองไปทำดูนะคะ หากต้องการให้การรีดผ้าเป็นเรื่องที่ง่าย ก็ฝากดูคลิปวิดีโอของมิน ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ